ลายปีเด้
ไหม ดูเด็กขึ้นนะคะ
เด็กดีเด็กดีเนาะ
อ่า ดูเด็กดูโอเคขึ้นนะ
ก็สบาย ๆ อะ
วันเกิดคุณแม่เมื่อคืนนี้ได้หยังเลี้ยงลูกๆเนาะ
ใช่
บ่ได้หยังเลี้ยงจักแนว
อุ้ย
ลูกก็บ่มีหยังให้แม่ จักอิหยัง อย่าไปซีเรียสในจุดนั้นเถอะ
เนาะ
แม
ธรรมดา
แม่เนาะ
่น
มันเป็น
มันเกิดบ่เกิดมันก็เกิดอยู่
มันเป็นคล้ายวันเกิดซื่อๆเนาะบ่ต้องซีเรียส
มันเป็นมันเป็นธรรมดาน่ะทุกวันนี้น่ะ
แม่น
เกิดจะกินหรือเกิดจะไม่กินก็ธรรมดา เมื่อสมมุติว่าวันนี้วันเกิดไม่อยากกิน วันหน้าผ่านวันเกิดไปแล้วเราอยากกินก็ได้
ค่อยกินย้อนหลังก็ได้
มันไม่ผิดแปลก
ไปไสก็ไปนอนวัดบ่นอนที่วัดบ่
ฮะ ฮะ
ไปนอนที่วัดอยู่งั้น
บ่ มาตั้งแต่หม้องไปเติมน้ำยาแอร์
อ๋อ
ก็เย็นจักหน่อยอยู่
เจี๊ยบไหมคะ เจี๊ยบไหม
เจี๊ยบก็บ่ถึงกับเจี๊ยบมันของหลาย
คนของหลาย
โอ
ก็เย็นได้ไคกว่าบ่
้
บ่เติมอยู่
อ๋อ
บัดนี้ก็มานี่ก็สิได้นอนหยังล่ะ ก็ไปกินข้าว ซื้อผลหมากรากไม้ในตลาดแล้วก็ไปกินข้าว
มื้อนี้ซอยตัวเองก่อนมื้อนี้
จ้ะ ไม่เป็นไร
บ่มีในระบบบ่ทันเห็นฮอดเจ้าภาพเดี๋ยวนี้
เออ คันเห็นก็จั่งว่ากัน
ผู้ใดบุ
ใช่ไหม
ใช
แม่นครับ
่
เห็นแล้วค่อยว่ากันใช่ไหม
ใช่แล้ว
แม่นครับ
อันนั้นเขา ขายอะไรอะ
อันนั้นน่าจะเป็นขายเครื่องดื่ม
ขายเบี ยร์เครื่องดื่ม
ขายเครื่องดื่มให้หมอลำนี่เหรอ
ไม่เครื่องดื่มให้ท่านผู้ชม
อ๋อ โอ้ จัดมาเป็นรถเลยเหรอ
ครับ
ใช่
คาดว่าไม่เกินสี่ทุ่มวิกแตกวันนี้
เป็น
เพิ่นว่า
เป็นร้อย ๆ เป็นร้อย ๆ ลัง
ครับไม่เกินสี่ทุ่มวิกแตกพะนะเพิ่นว่า
อืม
สิแม่นความเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
อ้าว เขาเจ้าคือเฮ็ดนี่ดีแท้
ที่บอกก็พอได้ส้นหม้องนี้ได้อยู่คันบ่มีหม้องนี้จักเฮ็ดจั่งใดอยู่
เออผู้ใดมีอู่ก็มาแขวน
มีฮอดได้แม่มีฮอดหมามุ้ย
แต่ว่าก็ผูกดีดีเด้อ ห่าเที่ยอู่หลุดลงหั้นนี่หัวแตกเดะนั่น
มีฮอดหมามุ้ยเดะแม่
มันก็แง่
เออ บ่ บ่
อืม
หัวแตกหัวแตนแล้วสิว่าไปโรงบาลอีก ยากอีกเดะ
เออ
บ่มีดอกแม่บ่มีดอก
เออ คันอู่ขาดน่ะ บ่แม่นธรรมดาเดะ อย่าไปไว้ใจปานใดเด้อ อู่ก็ดาย สิถือว่าเคราะห์อีกเดะ
เจ้
ต้า คุณแม่ก็เข้าตลาดแล้วคุณแม่ก็ไปซื้อน้ำอบน้ำหอม
เอ้าวังหันโอ้ยเนาะแม่มาบ่ทันเนาะ
น้ำอบน้ำหอมโอ้
อะไรอะ
แม่มาบ่ทันว่างั้นเมื่อ
มื้อใด
อะไร
ใดสิส่ง
เอ่อคุณแม่ก็จะไปซื้อน้ำอบน้ำหอมมา
อื่นบ่
คือ คือวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ สิบสาม ตอนเย็น
สิบสามตอนเย็นแม่นบ่
ประมาณ อ่า สี่โมงเย็น สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็น เราก็เริ่มแล้ว
อันว่างั้นเขาเจ้ามาขายหอยเนาะต้องกับแมงอันแมงหยังเกาะ
แมงอะไร แมงกะชอน
แมงจีซ้อนแม่น
ดิบ ๆ นี่บ่
โอ้ยดิบๆเนี่ยเต้นลงๆอยู่
โอ๊ย เป็นต้นดง ๆ ข้อยก็บ่กล้าเฮ็ดอีกล่ะ
เอาบ่หาถ้าอยาก
อยากอยู่แต่ว่าบ่
โดนเติบแล้วล่ะโอ้ย
บ่กล้าเฮ็ดคือเก่า
แม่ไปไสน้อซั่นดอก
โดนเติบเลยแต่มื้อเช้านี่
อู้เอามื้อเช้า
บ่กล้า
บ่พ้อเนาะแม่เนาะ
แล้วล่ะก็บางชั่วโมงหนึงนี่ล่ะ
บ่กล้าเฮ็ดคือเก่า
เตี้ย
นอกจากแต่ว่า
บักหอยพร้อมเดะแม่
คันเจ้า เขาเจ้าลวกมาให้มันเบิดชีวิตแล้ว
มาหอยน่ะเขาเจ้าเฮ็ดดีดีสะอาดดีดี
อืม ให้มันหมดชีวิตก่อนค่อยทำได้ คั่วได้ ก็เป็นอันว่าสรุปแล้ววันพรุ่งนี้ จะรดน้ำ
จ้า
ดำหัว
อ๋อรดน้ำดำหัว
สรงพระสรงเจ้าเอาพระลงมาสรงนิมนต์พระลงมาสรง
พร้อมด้วยแม่สุภาพแจกเงินคนละสองร้อย
ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
เว้ย
แจกยังไง
เห็นว่ากันเลย
ยังไม่ได้โชคเลย
เนาะ
เออดี
ต้องได้โชคก่อนเนาะแม่เนาะ
หลังสิบหกกันเนาะ
เออต้องให้โชค
รอฟังหลังสิบหกก่อน
ให้ได้โชคก่อน
ถ้าโชคดีก็แจกถ้าไม่โชคดีก็ตัวใครตัวมันบ่
อืมใช่ ใช่ก็สิมีแต่แจกก็คุณแม่ก็เฮ็ดผ้าป่าผู้ใดอยากทำบุญร่วมก็มื้อแลงคุณแม่ก็จะเอาลง
แจกอย่างเดียว ทอดเมื่อไหร่
เอาลงมาตั้งอ่าบ่รู้ว่าเราสิกลับบ้านช่วงกลับบ้านเรากลับมื้อใดสิบสี่สิบห้าสิบหก
โอ้
สิบหกสิบหกเราสิไปทางพู้น
เอาสิบหกไปเรียนทางกีฬาศิลป์อยู่ตัวอย่าไปพื้นไกลตัว
เออเราจะผ่านไปทางนั้นล่ะวันที่สิบหกเราค่อยกลับมาเราไปทอดไปถวายที่วัดเลย
แม่น อืม
ตอนนี้คือ
วัดบ้านเฮาคุณบ่แม่
ใช่
วัดโนนอ้อมแก้ว
วัดโนนอ้อมแก้วที่เราเคยทำไง คุณแม่ก็อ่าตั้งต้นไว้หนึ่งหมื่นบาท
บาท
เออ ให้อ่าเป็นเป็นก๊กเป็นเค้าให้ลูกให้เต้าก็มาร่วมกันผู้ละห้าบาทสิบบาทผู้ละร้อยสองร้อยพันสองพันหมื่น
มื้อแลงตั้งอีกอยู่บ่
ตั้งไปซุมื้อล่ะ
ตั้งไปซุมื้อแม่นบ่
ตั้งแต่เหิงตั้งแต่มื้อใดล่ะ
เออ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ล่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเห็นเพิ่นก็โอนมาเราก็บ่ได้ว่าเท่าใดก็บ่ได้ว่าดีเบิดแม่นบ่ล่ะแล้วแต่ใจใสศรัทธาการทำบุญนี่บังคับกันบ่ได้
บังคับกันบ่ได้
ใช่ จะทำเท่าไร
เอื้อมพุ่นล่ะเนาะจังสิไป
เออ ใ
ร่วม
เงินค่าแรงออกก่อน
ครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำไม่อยากได้บุญก็แล้วแต่ไม่ได้บังคับ
เงินค่าแรงออกก่อนยังสิไปสมทบนำดอกมันไปง่าย
เออไม่ได้บังคับกันเลยจ้ะ
อันนี้คือแบตเตอรี่ต่ำ
การทำบุญบังคับกันไม่ได้
ใช่
บอสโทรมาแม่ไม่ได้สักอย่าง
อ้าวถือไว้ก่อน
แบตเตอรี่ต่ำปูต้องโอ้ยสบายจังเล
เดี๋ยว
ย
ใครโทรมาก่อน
บอส
บอดผมคือบ่รับใครโทรมา
คนละเครื่อง เครื่องนี้อยู่ในรถ
มาฮ้อนไว้ฮ้อน
มามา
ฮ้อนหยังสิเหมาน้ำให้เขากินติเหมาก็มาเหมา
ตัว
บุยบุย
ทำไม
เออ
เหมาก็มาเหมาทำไมจักหมื่นพุ่นน่ะ
บุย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 
เบ้ จะเป็นกินกับไรคักเนาะ
<laughs>
เลือดอีหลีอะ
โอ้ยเหมาเถอะแม่จะได้อารมณ์ดีว่าสิ
เออเออเราอารมณ์เสียอยู่ช่วงนี้
เถียงหมดมือตั้งสองมือแล้วโอ้จักเป็นหยัง
ไอ้บุย บ่อ๋อ
เอาก่อนวายก็แจกไปหมดเลยตอนนี้น่ะมื้อแลงไม่ขายหรอกมื้อแลงเนี่ย
อุ้ย
แจกไปหมดเลยแจกไปหมดเลยเอาตีสันเออเอาขันตอนนี้ก็แจกเข้าไปก้อนแม่นบ่แจกเข้าไปก้อนเอาตัวสิให้เท่าไหร่ตัวก็ให้มาติล่ะตัวสิเหมาเท่าไหร่ตัวก็เหมามาติจักห้าพันเนอะโอเคเดี๋ยวสิอ่าถ้าแจกตอนนี้เราก็สิไปซื้อมาไว้อีกตัวมื้อแลง
อืมก็ซื้อตัวมันแรงสิขายอย่างมันสิฮ้อนเขาสิคือต่อเขาตัว
เออคันคันแจกเบิดแล้วมันก็บ่ได้ขายเด้เนาะเขาก็ถามหาคือเก่า
โอ้ยเขาก็คือต่อกันบ่ขายเขาก็สิมาถามหากัน
บ่บ่ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่ำจักหน่อยนี่เฮาก็แจกแต่ว่ามื้ออื่นเป็นมื้อสิสรงพระเด้อสรงพระยามมื้อแลงวันที่สิบสามเมษาเออเออประมาณเอ่อสี่ห้าโมงก็เต้าลูกน้องบอกเขาจังว่ากันโอเคเขาจะสมทบเอ่อผ้าป่าหลวงพ่อก็สมทบมาก็ว่ากันไปเอาเอาโอเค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 
นี่ไปซื้ออยู่นี่ใกล้ๆ
ผมเพิ่งมาถึงตอนนี้แหละ อ้าวเหมาห้าพัน เหมาหน่อยเนาะ นายนายสิเหมาแม่
ได้ยี่ขวดเอาหาพันเอาหาพันขวดละสิบบาท
นายสิเหมาแม่ เออนายสิเหมาแม่
ขวดละจักบาท
คนละสิบบาทนี่มีอยู่ติ
เอา
กาแฟ
ขวด
หาพัน
ก็
สิบห้า
หาเอา
กาแฟก็
บาท
เอาหาพันหาร
ยี่สิบแล้ว
เออ
ยี่สิบติ
อ่ากาแฟก็ยี่สิบ
ฮะ
ตีไปหัว
แล้วเบอร์
แต่
ละยี่สิบ
ดี้อ่ะ
แต่
ห้าพันห้าสิบห้าก็ห้าสิบเว้ยบ่แม่นเว้ยพันหารยี่สิบ
เออ แต่ซื้อ
อืม
แต่ซื้อมาก็สิบห้าแล้ว
ก็ได้สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบขวดแล้วเนาะ
บ่แม่นขวดตีไปขวดละยี่สิบบาทเลย
ก็สองร้อยห้าสิบขวดแล้วเนาะ
สองร้อยห้าสิบขวดได้แม่
ตีไปขวดละยี่สิบก็สองร้อยห้าสิบขวดแล้ว
ไม่เขาเหมา
ตอนนี้น่ะตอนนี้มันฮ้อนเขาอยากให้คอนวอยได้กินเนี่ยเดี๋ยวจะให้อำนาจเอาลงตอนนี้เลยแล้วก็แจกเข้าไปเลย
คอนว่ามีห้าสิบคนหนึ่ง ขวดละสองขวดเลยละว่ะ
ใช่
เว้ย
สองขวดแจกหมดแล้วแล้วไป
สองขวดแม่ก็
บอกตอนร้อยบอก
สองร้อยห้าสิบขวดแล้วที่ไม่แจกผู้เดียวกันหาส้มม้าอะไรครับ
ใช่มันจำนวนห้าพันเงินเขาอะ
แม่แม่นี่แม่แม่ใกล้ๆนี่แม่ซื้อมาเพิ่มแม่
ฮะ
นี่ร้านขายอยู่นี่
ซื้อมาเพิ่มใกล้ๆนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหมดแล้วก็
ขายส่ง
ถ้าเฮา
ไปซื้อ
ใกล้ๆนี่
เฮาแจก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 แล้วเฮาก็ไปซื้อมาอีกขาย
แม่น่าก็มาขายมื้อแรกอีกก็ได้
คันว่าจันไว้ขายมันก็ทำกัน
สาม
ไปไป
ซุ่มแดนส่งแดนเซอร์ซุ่ม
ไปบอกเล่าลุงโจเหมาหาพัน เหมาหาพันเอาลงเดี๋ยวนี้ให้คอนวอยเขาได้มากินมันฮ้อน
อันนี้ว่าเราบอกคักๆนี่ฮะน่ะ
ไป
ใช่ไงเราน่ะ อันนี้ว่าว่าคักเนี่ย สนใจเลย
เสียอยู่แม่เสียอยู่
<laughs>
ลูกของแม่เนาะ
นี่เอ้ยไปดีมาดีนะลูกเอ้ยไปก็ไปแบบสบายๆเด้อลูกอย่าห่วงอย่าใยเด้อ <laughs> ไปก็ไปแบบว่าอย่าห่วงอย่าใยอ่าเขาสิแจกน้ำเดี๋ยวนี้ก็บ่ต้องห่วงดอกเด้อ <laughs> เอ้ยเออ เขาสิแจกน้ำแจกในก็บ่ต้องห่วงเด้อเอ้ยไปไปอยู่ดีมีสุขนะลูก <laughs> เขาสิแจกน้ำแจกในเดี๋ยวนี้มันก็บ่ต้องไปห่วงเขาดอก <laughs> พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวอ่า มีมีผู้ใหญ่ใจดีมาเหมาน้ำเดี๋ยวคุณดอยแม่ก็จะไปแจกน้ำก่อนนะคะ
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีสุขภาพแข็งแรง
อ่า คันคันผู้ใดเป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกรอบสองก็มาเด้อค่ะมื้อแลงเด้อ มาเหมาให้ทีมงานเฮาได้อยู่ได้กินสิได้ซุ่มได้เย็นคือน้ำคือทา
สุขภาพแข็งแรง
อืม
ใช
นี่เนาะ
่
ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมาน
อืมเว้าดีเลย
ใช
ให้ได้ขึ้น่มาหลายเท่าร้อยเท่าพันเท่าพุ่นเด้อผู้เหมาก็ได้
โอ้ดีเลย
เด้อแม่นแม่
โชคๆหมานๆ
ใครล่ะผู้เมา
ผู้เหมาก็
ผู้มากับผู้นั่นล่ะ
ผู้นั้นล่ะเออ
ออกซื้อให้เพิ่นนี่
โอ้หนุ่มโจยมนินทร์โอ้ยลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนข่อยนี่ล่ะ
นี่ ลูกชายล่า
ใส่ล่ะ
ลูกสายล่าเออ
ของคุณแม่
เมื่อคืนนี่หลานสาวหน่อยๆก็คุณย่าคุณย่าวันนี้วันเกิดคุณย่านะจ๊ะ
เออ